สู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการคุณนายจ่ายตลาดค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เราไปเดินเล่นที่ตลาดมาแล้วนะคะโอ้โหได้ของมาครบเลย
ค่ะ ครบเลย
และหนึ่งเคล็ดลับที่ได้มาจากคุณนายนะคะคือ
ค่ะ
น้ำจิ้มไก่คุณผู้ชมค่ะต่อไปนี้นะเราก็หมดห่วงเวลาที่เราจะทำอาหารสามรสไม่ว่าจะเป็นหมู
น้ำจิ้มไก่ ใช่แล้ว
ไก่หรือปลาสามรสตอนนี้ง่ายแล้วนะคะเพราะว่าเรามีตัวช่วยอย่างน้ำจิ้มไก่ซึ่งก็ทำได้หลายอย่างด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะน้ำจิ้มไก่เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเพื่อเป็นส่วนประกอบที่เราจะทำ มัจฉาสามรส
ใช่ค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครเองอาจจะทานปลาแล้วอาจจะชอบอย่างเช่นอาจจะไปจิ้มกับไก่ก็ได้หรือไม่ก็ลูกชิ้นก็ได้ดีไหม
อืม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณนายนะคะแนะนำดีกว่าว่านอกจากวันนี้ปลาสำลีแล้วเนี่ยเราต้องมีวัตถุดิบอย่างอื่นอะไรอีกบ้างค่ะ
ได้ ได้ จะมี ได้ค่ะ กระเทียมน้ำปลาน้ำตาลนะคะมะนาวแล้วก็จะมีพริกด้วยนะคะ
กระเทียม มะนาว ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีแป้งอเนกประสงค์
แป้งงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำมัน
เริ่มทำ ได้ค่ะ น้ำมันใส่น้ำมันให้ให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่จะใช้ แป้งอเนกประสงค์นี่
ค่ะ
ทาที่หลังตัวปลาก่อนแล้วกันดีไหมคะ
ประมาณแค่ไหนดีคะ
ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าปลาเราตัวใหญ่ค่ะ
ปลาเราตัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราให้กระทะร้อนสักน
เดี๋ยวรอสักหน่อยนะรอให้กระทะร้อนสักนิดินึง
ดนึงในส่วนของปลานะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ได้ชอบทานปลาสำลี
อืม
หรือแถวบ้านเราไม่มีปลาสำลีเนี่ย
ค่ะ
เราก็สามารถนำมา adapt สูตรใช้ปลาอย่างอื่นแทนก็ได้
ได้ ได้ได้
หนูจะเห็นบ่อยๆกับพวกปลากระพงสามรส
อ่าปลากระพงสามรสน้ำมันน่าจะพอได้แล้วเนาะ
ค่ะเริ่มร้อนแล้วค่ะ
อ่าเริ่มร้อนละนะคะ
เดี๋ยวหนู
งั้นเดี๋ยวพี่ก็จะเอาปลาลง
ปลา
อ่าเห็นไหมคะได้ยินเสียงไหมคะ เสียงมันเดือดได้
มันเป็นภาพที่ดีมาก
เดือดแบบว่าได้กำลังดีเลยเห็นไหมคะแล้วเดี๋ยวเราไว้อย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอย่างเงี้ยนะคะประมาณไม่เกินสักสิบนาทีเขาก็จะเหลืองของเขาเลย
ทราบมาว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของท่านผู้ว่าด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เพราะท่านเป็นคนชอบทานปลาอยู่แล้ว
ปลา
หวานดูซิเหลืองเหลืองยางโอ้โห้
โอ ย
อันรามไหม
อร่ามไม่อร่ามเอาจานมารอแล้ว
โอเค อ่าเดี๋ยวนะคะเห็นไหมหอม
โอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้
ปลาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็คือเป็นสูตรของน้ำจิ้มนั่นเอง
ค่ะ อ่าส่วนน้ำจิ้มเราก็ใส่สักอ่าเห็นไหมคะอ่าคนเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้เพื่อที่ว่าเราอยากจะให้กระเทียมออกสีสวยเราก็ต้องใส่น้ำตาลอ่าแล้วคอยคนเลยนะคะนี่คือเคล็ดลับเลยเคล็ดลับ
ออกสีสวยขึ้น อ๋อนี่คือเคล็ดลับใช่ไหมคะ อ๋อนำกระเทียมมาแล้วก็ใส่น้ำตาล
อ่านะคะ ทีนี้พอเหลืองแล้วเราก็จะใช้พระเอกของเราก็คือ
น้ำจิ้มไก่เดี๋ยวหนูเทให้ค่ะ
น้ำจิ้มไก่อ่าน้ำจิ้มไก่อ่ะวาง
นี่นะคะ
เทเลยค่ะขยับขวดนิดนึงมันอาจจะติดหน่อยอ่าเห็นไหมคะ
ประมาณนี้ไหมคะ
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าโอเคค่ะ
นี่ ค่ะเดี๋ยวหนูปิดฝา
อ่านะคะ พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำหวานใส่น้ำปลาให้พี่นิดนึง
ค่ะ
อ่าทีนี้ใส่น้ำมะนาวนะคะ
น้ำมะนาว
อันนี้ถามว่าใส่น้ำส้มสายชูก็ได้แต่ใส่มะนาวเนี่ยมันจะทำให้หอมเพื่อให้ดูมีสีสัน
ประมาณนี้ไหมคะ ค่ะ
เราก็ใส่
พริกแด
พริกแดงนิดนึงนะคะเอาสีเขียวด้วยนะ
ง ดีค่ะ
เอามีสีเขียวนิดนึงอ่าโอเคเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็เอานะคะ เอานี้ราดไปที่ตัวปลามันจะเพิ่มสีสันสีเขียวสีแดง
แล้วก็มีสีเหลืองๆของกระเทียมนิดนึง
อ่ามีสีเหลือง พอเวลาเราผัดเห็นไหมคะมันจะเป็นเหนียวเหนียวออกเหนียวเหนียวนิดนึงอ่านี่นะคะ
ค่ะ โอ้โห
ปึ๊บ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้นาว่าขออนุญาตไปจัดจานเพิ่มเติมสีสันสักนิดนึง
ค่ะได้ ได้
งั้นเดี๋ยวเรายกไปชิมแล้วก็ไปคุยทางด้านนู้นเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าเราลงมือทำกันเองเมื่อสักครู่นี้
อืม ใช่แล้ว
นึกว่าเราซื้อมาจากร้านเพราะด้วยหน้าตาสีสันแล้วก็การจัดจานนี่แบบสุดยอดมากๆงั้นหนูขอชิมรสชาติเลยนะคะ
ค่ะ สุดยอด อ่าที่เราจะรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรเราก็ต้องชิมดูก่อนนะเมื่อกี้ที่เราทำกัน
เดี๋ยวหนูตักให้ค่ะ อืม
ปลายังไม่ยังกรอบอยู่เลยเห็นไหมคะเนื้อปลายังกรอบแล้วก็พอมีน้ำจิ้มไก่เข้ามาด้วยนะพี่ว่ามันจะรสชาติมันจะ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
โอเคมากเลย
กลมกล่อม
กินกับข้าวสวยร้อนๆที่ใช้ได้เลยพี่ว่า นะ
อือหือ
นะ ใช้ได้ไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณนายเพราะว่า
ค่ะ
ในเรื่องของเนื้อปลาเนี่ยเราไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
ใช่
เขาสดเขาแน่นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะและพอมาทอดเนี่ยก็จะมีความกรอบพอขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ทำน้ำยำราดเลย
อ่าใช่ ความกรอบ ใช่
แล้วในส่วนของน้ำจิ้ม
เป็นไงคะ
ครบรสจริงๆ
ครบรสเลย
ไม่มีรสไหนที่แบบว่าเด่นขึ้นมาเลย
โดด อ่าใช่
เขาจะเหมือนกลมกล่อม
ทั้งสามรสเลยก็คือมีรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มอ่าใช่อยู่ในตัว
หวานเปรี้ยวเค็มนิดนึงนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยหนึ่งวันที่ชุมพรนะคะได้ไปเที่ยวได้ไปเดินตลาดและที่สำคัญเนี่ยคุณนายยังทำอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้อีกอยากให้คุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดชุมพรมากๆเลยนะคะให้คุณนายเชิญชวนคุณผู้ชมสักนิดนึงดีกว่าค่ะว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยเขามีอะไรที่น่ามาเที่ยวบ้างค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่าพอน้องน้องน้ำหวานพูดแบบนี้แล้วพอเราได้ทานอาหารอร่อยแล้วเราก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นผลไม้ประจำของจังหวัดชุมพรก็คือกล้วยเล็บมือนาง
อ่า ค่ะ กล้วยเล็บมือนาง
ซึ่งกล้วยเล็บมือนางของชุมพรเนี่ยปลูกแล้วก็กินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะรสชาติเนี่ยเขาก็จะหวานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมาชุมพรนอกจากจะได้ทานผลไม้ประจำจังหวัดชุมพรแล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่เลยเพราะถ้าเผื่อน้องน้ำหวานอยากจะเที่ยวก็ต้องอยู่ต่อกับพี่อีกหนึ่งวัน
อื ม ค่ะ โอ้
และพี่ก็จะพาเที่ยวชุมพร
ย โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ชวนหวายงั้นสัปดาห์หน้า
ค่ะ ค่ะ
ขอให้คุณนายเป็นไกด์นำเที่ยวให้หวายหนึ่งวันได้ไหมคะ
ค่ะยินดีเลยค่ะน่า
โอ้ยดีใจมากๆเลยแต่เรายังไม่บอกนะคะว่าเราสองคนจะไปเที่ยวที่ไหน
จะพาที่ไหน
อุบไว้ก่อนต้องรอติดตามสัปดาห์หน้าค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะรายการคุณนายจ่ายตลาดค่ะต้องขอขอบคุณคุณนายนาถวิมลพรหมชนะนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรและท่านยังเป็นภรรยาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะคุณวงศิริพรหมชนะอีกด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
และทริปดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะถ้าเราขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราอย่างน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะคะรวมถึงที่พักสวยๆแสนสบายจากทูซิตารีสอร์ทแอนด์สปาด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะเข้าไปคลิกไลค์ในแฟนเพจของเราพิมพ์คำว่าคุณนายจ่ายตลาดแนะนำมาเลยว่าจังหวัดของคุณเนี่ยมีของเด็ดของดีประจำจังหวัดมีอะไรบ้างนะคะเพราะไม่แน่สัปดาห์หน้าวันอาจจะไปจ่ายตลาดใกล้ๆบ้านคุณก็ได้ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสัปดาห์หน้าเจอหวานแล้วก็คุณนายได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการคุณนายจ่ายตลาดสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันต่อที่จังหวัดชุมพรค่ะหวานและคุณนายจะพาคุณผู้ชมนั่งเรือไปเที่ยวกันที่เกาะลังกาจิวหรือเกาะรังนกนั่นเองนะคะจากนั้นเราจะไปจ่ายตลาดกันซื้อวัตถุดิบมาทำเมนูใบเหลียงผัดกะปิกุ้งแห้งซึ่งเป็นเมนูที่รับประกันความอร่อยอย่างแน่นอนเลยค่ะ
น้ำมันใส่น้ำมันให้ให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่จะใช้
มัน
แป้งอเนกประสงค์นี่
ค่ะ
ทาที่หลังตัวปลาก่อนแล้วกันดีไหมคะ
ประมาณแค่ไหนดีคะ
ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าปลาเราตัวใหญ่ค่ะ
ปลาเราตัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราให้กระทะร้อนสักน
เดี๋ยวรอสักหน่อยนะรอให้กระทะร้อนสักนิดินึง
ดนึงในส่วนของปลานะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ได้ชอบทานปลาสำลี
อืม
หรือแถวบ้านเราไม่มีปลาสำลีเนี่ย
ค่ะ
เราก็สามารถนำมา adapt สูตรใช้ปลาอย่างอื่นแทนก็ได้
ได้ ได้ได้
หนูจะเห็นบ่อยๆกับพวกปลากระพงสามรส
อ่าปลากระพงสามรสน้ำมันน่าจะพอได้แล้วเนาะ
ค่ะเริ่มร้อนแล้วค่ะ
อ่าเริ่มร้อนละนะคะ
แต่หนู
งั้นเดี๋ยวพี่ก็จะเอาปลาลง
ปลา
อ่าเห็นไหมคะได้ยินเสียงไหมคะ เสียงมันเดือดได้
มันเป็นภาพที่ดีมาก
เดือดแบบว่าได้กำลังดีเลยเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไว้อย่างนี้แหละ จริงๆแล้วอย่างเงี้ยนะคะประมาณไม่เกินสักสิบนาทีเขาก็จะเหลืองของเขาเลย
ทราบมาว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของท่านผู้ว่าด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เพราะท่านเป็นคนชอบทานปลาอยู่แล้ว
ปลา
หวานแล้วก็พอมีน้ำจิ้มไก่เข้ามาด้วยนะพี่ว่ามันจะรสชาติมันจะ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคมากเลย
กลมกล่อม
กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ใช้ได้เลยพี่ว่า นะ
อือหือ
อืม ใช้ได้ไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณนายเพราะว่า
ค่ะ
ในเรื่องของเนื้อปลาเนี่ยเราไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
ใช่
เขาสดเขาแน่นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะแล้วพอมาทอดเนี่ยก็จะมีความกรอบพอขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ทำน้ำยำราดเลย
อ่าใช่ ความกรอบ ใช่
แล้วในส่วนของน้ำจิ้ม
เป็นไงคะ
ครบรสจริงๆ
ครบรสเลย
ไม่มีรสไหนที่แบบว่าเด่นขึ้นมาเลย
โดด อ่าใช่
เขาจะเหมือนกลมกล่อม
ทั้งสามรสเลยก็คือมีรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มอ่าใช่อยู่ในตัว
หวานเปรี้ยวเค็มนิดนึงนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยหนึ่งวันที่ชุมพรนะคะได้ไปเที่ยวได้ไปเดินตลาดและที่สำคัญเนี่ยคุณนายยังทำอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้อีกอยากให้คุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดชุมพรมากๆเลยนะคะให้คุณนายเชิญชวนคุณผู้ชมสักนิดนึงดีกว่าค่ะว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยเขามีอะไรที่น่ามาเที่ยวบ้างค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เราก็ใส่
พริกแด
พริกแดงนิดนึงนะคะเอาสีเขียวด้วยนะ
ง ดีค่ะ
เอามีสีเขียวนิดนึงอ่าโอเคเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็เอานะคะ เอานี้ราดไปที่ตัวปลามันจะเพิ่มสีสันสีเขียวสีแดง
แล้วก็มีสีเหลืองๆของกระเทียมนิดนึง
อ่ามีสีเหลือง พอเวลาเราผัดเห็นไหมคะมันจะเป็นเหนียวเหนียวออกเหนียวเหนียวนิดนึงอ่านี่นะคะ
ค่ะ โอ้โห งั้นเดี๋ยวตอนนี้นาว่าขออนุญาตไปจัดจานเพิ่มเติมสีสันสักนิดนึง
ค่ะได้ ได้
งั้นเดี๋ยวเรายกไปชิมแล้วก็ไปคุยทางด้านนู้นเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าเราลงมือทำกันเองเมื่อสักครู่นี้
อืม ใช่แล้ว
นึกว่าเราซื้อมาจากร้านเพราะด้วยหน้าตาสีสันแล้วก็การจัดจานนี่แบบสุดยอดมากๆงั้นหนูขอชิมรสชาติเลยนะคะ
ค่ะ สุดยอด อ่าที่เราจะรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรเราก็ต้องชิมดูก่อนนะเมื่อกี้ที่เราทำกัน
เดี๋ยวหนูตักให้ค่ะ อืม
ปลายังไม่ยังกรอบอยู่เลยเห็นไหมคะเนื้อปลายังกรอบดูซิเหลืองเหลืองยางโอ้โห้
ใช่ค่ะ โอ ย
อันรามไหม
อร่ามไม่อร่ามเอาจานมารอแล้ว
โอเค อ่าเดี๋ยวนะคะเห็นไหมหอม
โอ้โห ย
ใช้ได้ใช้ได้
ปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเป็นสูตรของน้ำจิ้มนั่นเอง
ค่ะ อ่าส่วนน้ำจิ้มเราก็ใส่สักอ่าเห็นไหมคะอ่าคนเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้เพื่อที่ว่าเราอยากจะให้กระเทียมออกสีสวยเราก็ต้องใส่น้ำตาลอ่าแล้วคอยคนเลยนะคะนี่คือเคล็ดลับเลยเคล็ดลับ
ออกสีสวยขึ้น อ๋อนี่คือเคล็ดลับใช่ไหมคะ อ๋อ นำกระเทียมมาแล้วก็ใส่น้ำตาล
อ่านะคะ ทีนี้พอเหลืองแล้วเราก็จะใช้พระเอกของเราก็คือ
น้ำจิ้มไก่เดี๋ยวหนูเทให้ค่ะ
น้ำจิ้มไก่อ่าน้ำจิ้มไก่อ่าวาง
นี่นะคะ
เทเลยค่ะขยับขวดนิดนึงมันอาจจะติดหน่อยอ่าเห็นไหมคะ
ประมาณนี้ไหมคะ
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าโอเคค่ะ
นี่ ค่ะ
อ่านะคะ
เดี๋ยวหนูปิดฝา
พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำหวานใส่น้ำปลาให้พี่นิดนึง
ค่ะ
อ่าทีนี้ใส่น้ำมะนาวนะคะ
น้ำมะนาว
อันนี้ถามว่าใส่น้ำส้มสายชูก็ได้แต่ใส่มะนาวเนี่ยมันจะทำให้หอมเพื่อให้ดูมีสีสัน
ประมาณนี้ไหมคะ ค่ะสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการคุณนายจ่ายตลาดค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เราไปเดินเล่นที่ตลาดมาแล้วนะคะโอ้โหได้ของมาครบเลย
ค่ะ ครบเลย
และหนึ่งเคล็ดลับที่ได้มาจากคุณนายนะคะคือ
ค่ะ
น้ำจิ้มไก่คุณผู้ชมค่ะต่อไปนี้นะเราก็หมดห่วงเวลาที่เราจะทำอาหารสามรสไม่ว่าจะเป็นหมู
น้ำจิ้มไก่ ใช่แล้ว
ไก่หรือปลาสามรสตอนนี้ง่ายแล้วนะคะเพราะว่าเรามีตัวช่วยอย่างน้ำจิ้มไก่ซึ่งก็ทำได้หลายอย่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะน้ำจิ้มไก่เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเพื่อเป็นส่วนประกอบที่เราจะทำ มัจฉาสามรส
ใช่ค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครเองอาจจะทานปลาแล้วอาจจะชอบอย่างเช่นอาจจะไปจิ้มกับไก่ก็ได้หรือไม่ก็ลูกชิ้นก็ได้
อืม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณนายนะคะแนะนำดีกว่าว่านอกจากวันนี้ปลาสำลีแล้วเนี่ยเราต้องมีวัตถุดิบอย่างอื่นอะไรอีกบ้างค่ะ
ไหม ได้ ได้ จะมี ได้ค่ะ กระเทียมน้ำปลาน้ำตาลนะคะมะนาวแล้วก็จะมีพริกด้วยนะคะ
กระเทียม มะนาว ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีแป้งอเนกประสงค์
แป้งงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำ
เริ่มทำได้ค่ะ